เราต้องฝึกจิตใจของเราอยู่ในอำนาจ นี่ในช่วงนี้เรานึกถึงในหลวงรัชกาลที่9 ฌาปนกิจศพ ของพระองค์ก็เริ่มแล้ว เรานึกถึงธรรมะของพระองค์ที่เคยสอนประชาชน มีข้อหนึ่งที่ท่านสอนเรื่องคารวะธรรม ที่จริงไอ้คำว่าคารวะธรรมนั้นเขาตั้งทีหลัง ในคัมภีร์ก็ไม่ได้บอกว่ามันเฉพาะของคฤหัสถ์มันก็ของพระด้วย ใครๆด้วยที่อยากจะสร้างความดีในโลก และมีข้อหนึ่ง การข่มจิตใจของเจ้าของ ให้ใจของเราอยู่ในอำนาจ พระองค์ก็ต้องปฏิบัติตามนี้ที่สร้างความดีขึ้นมาไม่อย่างนั้นก็หลงลาภยศสรรเสริญ สุข ที่มากับตำแหน่ง นี่ที่ไม่หลงนะเพราะรู้จักข่มจิตไว้ นี่ของคนเราก็ส่วนมากก็ลาภของเราไม่มากเหมือนพระองค์ก็ยังหลงอยู่ได้ยศก็ไม่สูงเหมือนพระองค์ก็ยังหลงอยู่ได้ สรรเสริญก็ไม่เคยมีแบบที่เขาให้ ในหลงแต่เรายังหลงอยู่ได้ เนี่ยต้องรู้จักข่มใจไว้ ควบคุมจิตใจของเราตั้งใจว่าจะอยู่กับความดีก็อยู่กับความดีตั้งใจจะอยู่กับลมก็ให้มันอยู่กับลม เพราะใจนี่มันนักท่องเที่ยว ที่เรียกว่าสังสารวัฏ ก็มาจากจิตใจของเรานี่มันก็เป็นกิริยาของใจ บางครั้งก็เรียกวัฏสงสารก็เหมือนสถานที่นะไม่ใช่สถานที่มันเป็นกิริยาที่ใจเขาชอบทำเที่ยวเที่ยวไปนู่นเที่ยวไปนี่ อันนี้ก็ไม่ชอบก็ไปต่อไปอีกนั่นก็ไม่ เริ่มแรกก็ชอบอยู่อยู่ไปอ้าวไม่ชอบอีกแล้วก็ไปอีก ไม่ค่อยอยู่กับที่เลยเดี๋ยวต้องฝึกให้มันอยู่เราจึงแต่งลมหายใจเป็นที่สบาย เพื่อจะล่อจิตใจของเราให้มันยินดีที่จะอยู่ เห็นโทษของการที่จะเที่ยวโดยไม่มีจุดหมายปลายทาง ถ้าใจของเราหนีออกจากลมให้ไปกับธุระ จำเป็นจริงๆเสร็จธุระแล้วก็กลับมา นี่เรียกว่าข่มใจไว้ ข่มไม่ใช่กักขัง แต่เพียงแต่ว่าให้อยู่ในอำนาจสร้างความดี และให้มีความสุขในการสร้างความดีด้วย ใจของเราจึงจะยินดีที่จะอยู่ เหมือนเราทรมานสัตว์ไม่ใช่ว่าทรมานอย่างเดียว เวลามันทำสิ่งที่ถูกต้องก็ต้องให้รางวัล ใจของเราก็ต้องรู้จักเลี้ยงดูตัวเองควบคุมตัวเอง จึงเรียกว่าใจของเราเป็นเพื่อนของตัวเองไม่ใช่เป็นศัตรู ไม่ได้ทำลายความดีที่สร้างขึ้นมา และไม่ได้ลืมข้อธรรมะที่ได้ เรียนรู้มาหรือฝึกปฏิบัติมา นี่สติก็สำคัญอยู่ตรงนี้ที่จะระลึกได้ บางคนก็พอเวลาใกล้จะตายสติก็ไม่มีแล้ว ถึงจะเรียนธรรมะรู้ธรรมะมา เมื่อลืมหมด ก็เหมือนกับว่าไม่มีประโยชน์ จริงสัมปชัญญะก็ไม่มีเลย นี่ที่เรามาฝึกจิตใจของเราให้อยู่กับลมแล้วก็ฝึกทั้งสติด้วยสัมปชัญญะด้วย ซึ่งเป็นธรรมะที่มีอุปการะคุณมาก ช่วยเหลือเรา ป้องกันเรา เป็นที่พึ่งของเราได้ ถ้าเราอบรมถ้าเราไม่อบรมมันก็หนีจากเราไป ใจของเรากลับเหมือนกันเป็นเด็กอีกอะไรสวยๆงามๆก็ไป อะไรที่รู้สึกว่าสบายก็ไป ไม่ได้ชั่งใจไว้ บางสิ่งที่สวยงามอยู่แต่ไม่มีเพชรอยู่ นี่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วรู้จักไอ้อย่างสัตว์ที่มีสีสวยๆนั่นมันสัตว์ที่มีเพชร ความคิดของเราก็เช่นเดียวกันความคิดบางอย่างที่สวยๆงามๆนั่นมันมีเพชรอยู่ นี่เราเรียนมาแล้วรู้มาแล้ว ทีนี้ข้อสำคัญว่าให้จำไว้ เรียกว่าจำไว้จนตาย เราจึงจะได้ประโยชน์จากความรู้นี้